มันยามไปคุยหน่อย
อ่ะสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงครับเสาร์นี้ของเสาร์ของวันอังคารที่หกเดือนธันวาคม เป็นเดือนสุดท้ายของปีครับส่งท้ายปีเก่าเดี๋ยวเตรียมตัวต้อนรับปีใหม่กันมื้อนี้เขียวคอนเดิมมาทำกิจกรรมต่อนกอยู่กลางแจ้งนี่ ลาดดินนี่ครับอาจารย์ทักครับอาจารย์ทักพิทักษ์ยาเส้นหนุ่มหน้ามนคน เมืองดอกบัวครับอุบลราชธานี ผมรออยู่แต่ใดล่ะคนปทุม <laughs> อาจารย์เนาะ
ครับ
ว่านเนี่ยก็ไปกันมืดมือครับเมื่อวานผมได้ผู้เดียวครับตัวเดียวแขนแขน
นั่นเลยเหี่ยวเลยผม
พอหอดบ้านทุ่มหนึ่งมีคนโทรเข้ามาขอแบ่งโอ้ยวะพี่คมอยู่คลองสี่บอกยังไงก็มาส่งผมไม่ได้วันนี้วันพ่ออยากได้วันสำคัญเนี่ยนก
เออ
เอาเอาไปให้ ครั้งแรกที่ส่งนกย่างกลางคืนให้ลูกค้าให้แฟนคลับของเขียวคอนเดิมครับ <laughs> บ่ไปกันญาติเพื่อนว่าให้
ก็ว่านี่ว่านี่มีคนแบ่งดิ
ไปได้มาคืนนี่ทุ่มหนึ่งอ่ะ
โอ้มีคนแบ่งดิ
ขี่รถไปส่ง โอ้ จะมีหอดติ๊บนะพี่คมให้ติ๊บมานะมาเกิดเอาเหยียบพับ เอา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  เพชรสยามเพชรสยาม
เขาใช่ป่ะ เออ
เพชรสยาม
เขาใช่ป่ะ
ครับมาถึงมาถึง
โอ้ย
สาบัวนี่ครับพี่น้องผมอยู่ที่ทำการอ่า ซอยหนึ่งทับเก้านะหนึ่งทับเก้า หมู่ที่หนึ่งตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับวันหยุดงานเมื่อนี้หลังจากวันพ่อเมื่อวานนี้วันพ่อแห่งชาติ
แม่นบ่ ปากซอยนี่เป็นหนึ่งทับเก่าแม่นบ่
แม่น
อ่านั่น
ก็เลยมา เดี๋ยวพี่น้องติดตามผลงานของเขียวคอนเดิมครับพิทักษ์ยาเส้นครับวันนี้ว่าจะมีแต้มบ่จะมีผลงานบ่ครับผมมากับเพชรสยามครับนกต่อตัวใหม่เฉลยเก้าแต้มนะครับ แล้วก็อีกตัวที่สองก็คือเจ้าอองลี่นกต่อดินของอาจารย์ทักแหละเดี๋ยวมาเป็นผลงานว่าจะจบด้วยสกอร์จักแต้มจักโตนะครับเนาะจังได้กับพี่น้องฝากติดตามด้วยครับช่องเขียวคอนเดิมครับ YouTube แบบสบายๆสไตล์เขียวคอนเดิมครับพี่น้อง อ่ะติดตามผลงานครับ เพชรสยามเอาแล้วครับพี่น้อง ข้อแรกของเพชรสยามครับ วันนี้วันที่หกเดือนธันวาคม เสาร์มืดหกโมงครึ่งครับพี่น้อง ผมอยู่ซอยหนึ่งทับเก้า คลองสาม ตำบลคลองสามนะครับ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง เพชรสยามเนี่ยเป็นนก มีพิเศษนะครับ เป็นนกมาร ขันบ่หลายดอกแต่ว่าส่วนมากอะมักจะได้ จะเลยครับขันหน่อยๆ นี่ม่านมาแล้วครับกับข้าวกับข้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยเด้วะ โอ้ยถ่ายออกแล้วเนาะเนาะ โดดลูกโดด หนึ่งสองสามโดด โอ้โดดให้มาเนาะเนาะ โอ้มาใกล้คักแล้วครับพี่น้อง โอ้มาจอดหันพอดีพอดีครับ แต่ว่ากระไดแล้วโอเคเลยเยี่ยมมาก ภาพสวยครับพี่น้องภาพนี่ แต้มแรกของเพชรสยามครับเรียบร้อย แน่นอนว่าครับพี่น้องเพชรสยาม คันน้อยๆแต่มานครับ <laughs> สองวันที่หกครับพี่น้องซ้อนหนึ่งกับเก้า เพชรสยามจัดให้แล้วพุ่นนกบ้าคันนี้ครับกล้ากล้าชุ่ม เสียงดี มีแต้มให้แล้วเช้านี้ ก็ต้องอารมณ์ดีกันสักหน่อย คันไม่มากคันน้อย ก็พอมีแต้มอยู่นะจ๊ะ ไม่สวยไม่งามก็เอาไปเลี้ยง ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรหรอกนะ มีบัวแต้มหนึ่งเส้น เขาแย่นี่แล้ว โอ้ยเพชรสยามเนาะ เพชรเอาเพชรเอาเพชรเอาเพชรเพชร เลยสวยงามมาก จัดเลยจัด เพชรสยามนี่เป็นนกไม้ครับแต้มที่สิบครับพี่น้อง เฉลยตัวที่สิบ โอ้เสียงดีครับพี่น้องมีสายไฟ ไปอยู่หลังคาบ้านครับ โอ้ยเขียวค้อนเดิมเอานกออกบ่อบ่เอาถุงใส่ขึ้นครับพี่น้อง โชคดียังมีถุงสำรองอยู่ครับ เนี่ยคนเฮามันจับเผาก็เป็น โอ้เสียงดี พี่น้องเอ้ยเป็นของผมอยู่หลังคาครับ อยู่หลังคาบ้าน สองกุกใหญ่ๆเลย โอ้โหจะทักนกในเสียงดีแต่ ไปใส่บางทีครับพี่น้อง ผมจะไปใส่ค้อนเก่าค้อนบางหันละเอาไปแต่ยามอยู่นะห้ามัน
มันเปลี่ยน เราก็เดินทำไม่รู้ชี้มัน
ยังไงนะนั่นนั่นนั่นนกต่อ
มันลึกกับเราตกปะ
มันมีบ่วงอยู่นั่นมีบ่วงอยู่นั่น
<laughs> เออเดี๋ยวเสร็จเออมันก็มันก็ไม่ยากนี่ต่อแต่ต้องมีคู่ต่อสู้มันมา
ใช่นั่นเดินละเออ
เออ ให้ตัวนั้นมันขันหน่อยก็ดีไอ้ตัวนั้น
หนุนเจ้าของเขาเอียงเอียงไหลแล้ว
ไม่ถ้าถ้าติดเราต้องรีบวิ่งเลยเหรอ
ป่าก็มันก็ธรรมดาติดไม่หลุดนะครับป่าครับ
มันก็ติดอยู่แล้วนะมันก็ติดอยู่แล้วอ่ะ
หัวบ่วงนี่ผมซื้อมาจากมาเลอย่างดีเลย
โอ้โหเออ
ของบ้านเราสามร้อยสองร้อยแล้วแต่เจ้าอาจารย์ดังๆ
อืม อืม อ่า
แต่พวกแนะนำว่า พวกอยู่นครศรีธรรมราชบอกว่า
เออ
พวก
เอาตัวนี้แจ๋ว
พี่มาเลดีกว่า นิ่มกว่ากันบ่วงอ่ะติดจะไม่มีหลุดรัดข้อดีมากเลย
อืม เป๊ะเลยเออ
ผมก็เอาลองดูเลยสั่งมาพอได้เพื่อนเลยบอกยืมหน่อยบ่วง
ลองดูลองดู ใช่ใช่ ไม่เขาเขาต่อเขารู้อ่ะเขาก็ต่ออยู่เขารู้เอออันไหนดีหรือไม่ดีใช่ใช่
โอ้ใช่ ใช่ โอ้มันง่ายเรื่องต่อดิน
เนี่ยแถวเนี้ยดีไม่ค่อยมีคนมาต่อนู่นอ่ะเลาะเลาะไปถึงนู้นอ่ะ
เนาะ สู้กันนะโอ้โหมันไว้นะ
อืม ไม่มีใครก็หวงหรอกเลาะเลาะไปเรื่อย
ครับ อืม
ๆนั่นน่ะแล้วอะไรลงอ่ะขี้ลาบ
เออพี่ละพี่ละ
อ๋อ ดีแล้วมันได้มีเพื่อนไง
อื
เออมีเพื่อน
ม เอาเอา
อ้าว
ครั้งแรกที่ดูต่อดินนี่เนี่ยมันเดี๋ยวเดินอยู่เดินรอบนกเราอยู่น่ะ
เดินยัง เออเดินอยู่ เออได้มองเห็นใช่ไหม มองเห็นรอบใช่ไหม
ติดแล้วน่ะ
ฮะ
ติดแล้ว
ติดแล้วในตัวเมื่อกี้นะ
ครับ
ติดยัง
เฮ้ยไม่ติดตีตีตีนกไม่ติดต้องไปไล่ออก
ตีอ่ะ ไอ้เราจะเดินเดินไปทำไมอ่ะ
เดินไปไล่ออกให้มัน ให้มัน ออกไปก่อนเพราะว่ามันตีนกเดี๋ยวนกเข็ด
อ๋อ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 ไปตีนกเราอ๋อโมโหโมโห
ครับ
โมโห ไล่ไล่มันไปก่อนเออเออเอออ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ๋อ
ไป เรียบร้อยติดละติดละ
ฮะ
ติดละ
อ๋อ
นั่น
อ๋อเชือกมันยาวเหรอ
ใช่
อ๋อให้มันบินได้
<laughs> ไวมากเลย
เออไวมากเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้
โอ้สุดยอด
สุดยอดสุดยอดไอ้ตัวสำคัญเราด้วยดิ
ใช่
เออขันให้เราเห็นแล้วว่ะ
เรียบร้อย ครับ
เออ
โอ้ไวนะนกต่อดินวางไว
ไวไวไวเฮ้ยถือถือว่าใช้ได้
ครับ
ถือว่าใช้ได้
นี่พวกเพิ่งซื้อมาจากไอ้พังงาตัวเนี้ยตัวนกต่อเนี่ย
เออ ถือว่าใช้ได้
สี่พันแปด
อืมไอตัวต่อนะ
ใช่
โอ้โหเปล่ามันมันขันเก่ง
ถูก
อ
ปกืติเป็นมือนะป้าอันนี้นกฝึกอยู่นกต่อฝึกอยู่ยังไม่ช่ำชอง
ม อืม ก็เหรอ ยังไม่ทำชองอ่ะอืมเออเออเออ
สี่พันแปดเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย
อย่างนี้เราก็ต้องเก็บเลยเดี๋ยต้องไปหาใหม่แล้วสิ
โอ้ยถ้าได้อย่างนี้ก็ต้องเก็บแล้ว
ไม่เดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นเดี๋ยวไปหาดูที่มันร้องเออ
<laughs> ใช่ ก็เดินไปหาตัวใหม่มาฟังอีกแล้ว
เออไปหาตัวใหม่เพราะคนนี้ไม่มีร้องแล้วนี่
เออ
เออ เดี๋ยวไปหาแอ่งนู้นไปฟัง ตรงไหนร้องไม่ร้องเออ
เรียบร้อยนั่น แน่นอน ฮะคนละแต้มแล้ว มาแล้วครับอองลีจัดให้แต้มแรกครับพี่น้องอองลี่ครับมื่อนี้เช้านี้อองลี่ของอาจารย์ทักยาเซนเขา พิทักยาเซนจัดไปแล้วครับพิชิตศึกเสียงดีอองลีจัดให้แล้ว ปิดเนี่ย ปิดเสียงดู โอ้ตับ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 ขึ้นฟ้าลงบับประเดียวเว้ย ทิศหัวใดล่ะคุณน่ะ ที่ของจานบ่ โอ้ต้องเฮ็ดเป็นแปลนสิเห็นบ่ มาต่อจนขี่แตกขี่แตนเมื่อใดมันหูไปไหม โอ้มันจะพันจังสิบ่พันธนาการ
สามกุกมาจัก เอาไปโหลดเอาไปเลี้ยงโหลดอาจารย์
ถ้าได้หลุดสามอยู่
ฮะ
ถ้าได้หลุดสาม
ว่านั่นดูตัวนี้เลยตัวตัวมันขันสองกุกนี่เลยอืม
สอง แต้มแรกครับอองลี่จัดให้แล้วครับพี่น้อง
เต็มข้อเต็มข้อเลย
อืม เนี่ยนอนไอ้อองลี่ไหม
ลงไปเดียวเนาะแค่เดียว
ครับ
เนี่ยก็ตัวมันสูงมันไม่โดนเลยขนุกดิน ขอให้มันสูงขนาดนั้น
อืม
อ่ะ
โอ้มาแล้วมันนี่ขอบคุณหลายๆเบิ่งขาดู
อ่ะ
โอ้เลี้ยงได้รวดเร็วดีไหม
ยังได้เนี่ย
โอ้จันทักประเดิมแล้วเอามาให้ผมเลย ไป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 เอานกไปฝึกอยู่เงี้ยนไปเอานกไปฝึกเอาไปนกเตรียม
เดิมเลย ไปเลยไปเลี้ยงได้สามกูกูจักวัวนี่เธอสงสัยมันพันหลุดอยู่
พะเนียดอ่ะ แน่นอนวะเออตอนดีนี่มันคือกันเว้ย เสร็จธุระครับพี่น้อง สกอร์ ข้อแรกครับสกอร์ข้อแรกอยู่นี่สองแต้มครับเพชรสยาม หกธันวาคมเพชรสยามครับนกต่อ เพิ่งจะได้แค่เลขเก้าแต้มครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นนกต่อดาวรุ่งของผม เพชรสยามไม่เอานกดีขึ้นกัน บัวเหลืองอุ้ยหุยครับ ออกบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง คอนเซปต์สโลแกนออกบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับเขียวข้อนเดิม จบข้อแรก สองแต้มครับเพชรสยามแล้วก็อองลีเทลลี่อองลีนะครับของอาจารย์ทักไปน้ำกัน เดี๋ยวค่อยเบิ่งข้อนต่อไปครับพี่น้อง